สวัสดีครับ ป้องพาชิล แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเหตุต้องพาน้องทองทศ MGEP มาที่ MG แสงอารีออโต้หทัยราษฎร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยอยู่ดีๆ เมื่อวานนะครับก็ใช้อยู่ดีๆเนี่ย เกิด ปิดรถดับรถแล้วก็ลงไปซื้อของ นั่นเองนะครับพอขึ้นมาสตาร์ทใหม่ ปรากฏว่า จอเนี่ยจอกลางนะครับ เจ้าจอ infotainment ตรงกลางนี่นะครับ ดับเลยดับวูบดับมืดเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันที่เคยเป็นเนี่ยมันอาจจะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วมันก็ค้างอยู่ที่แค่โลโก้ MG นะครับแล้วก็ค้างซึ่งก็กดปุ่มตรงกลางแช่ไว้เนี่ย มันก็กลับค่อยๆกลับคืนมาได้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยดับสนิทจริงๆ กดค้างยังไงกดจนนิ้วหงิกนิ้วเมื่อยแล้วเนี่ยก็ไม่กลับคืนมานะครับ ก็เลยจองเวลา service ของ MG แสงอารีออโต้ไทยราชไว้นะครับ คิดว่าให้ช่างดูแต่ว่าเขาไปอ่านในเพจแล้วเนี่ย เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆมันเป็นแค่ฟิวส์ข้างหลังนะครับสำหรับจอเนี่ยอาจจะแค่ดึงหรือเปลี่ยนฟิวส์หรือแค่ดึงมันแล้วลองใส่เข้าไปใหม่มันก็น่าจะกลับมาติดได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถึงละนะครับ นี่นะครับ จอดับสนิท ลาโลกไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ติดเลยนะครับทำยังไงก็ไม่ติดก็โอเค แต่ตอนนี้ก็มาถึง MG แสงอารีออโต้หทัยราษฎร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ให้ช่างดูหน่อยนะครับ โชคดีก็ใช้เวลาไม่นาน โอเคตอนนี้ ช่างก็กำลังดูจอให้น้องทองทศอยู่นะครับ ก็ หวังว่าคงจะไม่ได้หนักหนามาก คงจะเรื่องฟิวส์เรื่องอะไรตามที่เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านแนะนำไว้นะครับ ในกลุ่ม EPS Club Thailand ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะหนัก เพราะว่าเพียงแต่ว่ารอบนี้มันไม่ใช่แค่ค้างนะ กดแช่ก็ไม่คืนกลับมา ดับวูบดับสนิทเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูกัน เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ช่างก็ เช็คให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็น้องเขาก็เดินมาบอกว่าจริงๆเนี่ย เพราะว่าตอนที่ติดฝาท้ายไฟฟ้า ก็อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ คือช่าง ฝาท้ายไฟฟ้าหรืออะไรเอ่ยข้างนอกเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ professional จริงๆ ที่จะรู้เรื่องรถทุกรุ่นนะครับเขาก็เผอิญไปต่อเข้ากับฟิวส์ผิดตัวนะครับ ซึ่งผมก็งงๆว่าเอ๊ะผมก็ใช้ฝาท้ายไฟฟ้าได้อย่างดี แล้วก็จอเนี่ยก็ทำงานปกติอาจจะมีค้างบ้างแฮงบ้าง ก็กดแช่ที่ home ไว้มันก็กลับมานะครับ ใช้มาได้ตั้ง 7 เดือนกว่าเกือบ8 เดือน แต่ก็เพิ่งจะมาเป็น แต่ตอนนี้คือช่างเขาก็แจ้งว่าเขาสลับ ตัวฟิวส์ไอ้ฝาท้ายกับจอเนี่ยกับตัวที่ถูกต้องแล้วให้แล้วนะครับ ก็จอก็กลับมาแล้วนะครับ ก็สรุป ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ต้องเคลมจอโชคดีมาก ก็ถือว่ายังเชื่อมั่น กับคุณภาพของ MG อยู่นะครับ น้องทองทศก็ยังใช้งานได้ดี จอเนี่ยพอใช้ Android Auto ได้ ผมใช้ Firmata Auto ได้เนี่ยมันก็โอเค ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอ Android ให้มันเสียเงินหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมือฝีมือช่าง MG ดูให้ผมแป๊บเดียวรู้เลยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเขาจะล้างรถให้หน่อยนะครับ ก็รับรถกลับละงั้นก็วันนี้ มาแค่อัปเดตให้ดูว่าจอดับก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ก็ยังไงมาให้ช่างเขาดูเถอะนะคนที่เคยติดฝาท้ายไฟฟ้าข้างนอกมาเนี่ยก็อาจจะต้อง ระวังไว้นิดนึงนะครับ อาจจะบอกช่างที่ติดด้วยว่าดูฟิวส์ให้ถูกต้องให้ดีๆนะครับ หรือถ้าไม่งั้นไม่แน่ใจก็เนี่ยวิ่งเข้ามาหาช่างที่ศูนย์ให้ช่วยเช็คให้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ bye bye เท่านี้ ตอนนี้ชิลละ สบายมากละ ได้ใช้จอเหมือนเดิมละ bye bye ครับ สวัสดีครับ